แต่ Nick ก็แต่ Nick ก็ยังอยากจะมีโอกาสได้ฟังพี่บีกล่าวเกี่ยวกับเรื่องจิตอีกอยู่นะครับ ถ้าถ้าจะเป็นไปได้
อืม
แต่ว่าเคยเคยเคยขอให้พี่บีกล่าวแล้วพี่บีบอกว่าไม่รู้จะบอกยังไงไม่รู้จะมันมันกล่าวยากอะไรอย่างเงี้ยก็
เรื่องจิตเรื่องจิตมันมันค่อนข้างเยอะนะเรื่องจิตนี่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็ก็ก็เราลองลอง search ในในตัวอิติปิฎกะก็ได้นะพิมพ์คำว่าจิตตัวเดียวอะแล้วเอาเฉพาะวินัยปิฎกสุตตันตะนะถ้าพี่จำไม่ผิด
ครับ
สี่พันกับยี่สิบพระสูตรอะต้องใช้เวลาอ่านกันเป็นเป็นปีเลยนะใช้เวลาอ่านเป็นปีเลยแล้วพออ่านมาปุ๊บเนี่ย
โอ้เยอะจริงครับ สี่พัน พอสูตร
ก็มีบางบางบางข้อบางบางเรื่องที่บางทีก็ยังยังลืมก็มีบางทีกลับไปค้นใหม่ก็ไม่เจอก็มีเพราะนั้นมันมันจะค่อนข้างเยอะเรื่องจิตนี่ก็เยอะเรื่องทุกข์นี่ก็เยอะอะไรเงี้ยอืมก็ก็ให้รู้เรื่องหนึ่งคืออ่ามันไอตัวที่พี่เรียกว่า เอ ไอ อ่ะที่มันเป็นขันธ์ห้าที่ที่มันเป็นกระบวนการที่มันเป็นเป็นเหมือนพี่นึกถึงอะไรรู้ไหมพี่นึกถึงเราเราเคยเห็นแท็กซี่แท็กซี่ที่ไม่มีคนขับไหม
โอ้อันนี้ไม่เคยเห็นเลยครับ
แท็กซี่ของ Google ใช่ไหมแท็กแท็กซี่ของ Google แล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นในพี่เห็นในในในช่องแดงอ่ะ
ครับ
ที่เขาขึ้นไปแล้วเขาก็คือขึ้นไปแล้วเขาก็แค่บอกเขาเรียกนะมันมันจะผ่านแอปมือถืออ่ะแล้วแล้วเขาจะแล้วแล้วเราก็สั่งว่าเราเราจะขึ้นจากจุดนี้ไปลงจุดไหนอ่ะรถรถมันก็จะเชื่อมต่อแล้วก็รถเขาจะดูคิวแล้วรถเขาจะวิ่งมารับเลยนะคือมันจะไม่มีคนขับแล้วก็เปิดประตูปุ๊บคือคือตอนเปิดประตูรู้สึกมันมันจะต้องสแกนสแกนโทรศัพท์อะไรหรือเปล่านี่แหละสแกนโทรศัพท์ตรงประตูเพราะเราจะมีแอปไงแอปแอปที่เราสั่งอ่ะเราเราเราเรียกรถอ่ะพอสแกนจากมือถือปุ๊บประตูรถก็เปิดแล้วขึ้นไปนั่งพอขึ้นไปนั่งเสร็จแล้วก็ปิดประตูแล้วรถมันก็ค่อยๆเคลื่อนออกไปโดยที่ไม่มีคนขับอันนี้เห็นนานละรู้สึกจะมีจะมีหลายรัฐแล้วนะในในประเทศอเมริกาเขามีรถวิ่งกันหลายรัฐแล้วนะที่ที่พูดตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยอยากจะให้เห็นเรื่องจิตอยากให้เห็นเรื่องจิตกับเรื่องของอ่ารถกับการที่เราเข้าไปนั่งในรถอ่ารถรถรถแท็กซี่ตัวเนี้ยพี่อุปมาเหมือนกับเป็นเป็นขันธ์ห้าเราเลยที่มันทำงานโดยความอัตโนมัตินะคือมันไปมันทำไปตามหน้าที่ของมันเลยนะตามตามนั่นของมันแต่ถามว่าอะไรเป็นตัวเป็นตัวกำหนดให้มันทำอะไรนี่นี่แหละคือสิ่งที่จะพูด แน่นอนหลับไม่ใช่เรานะไม่ใช่เราไปไปขับไปอะไรนะ แต่ขณะเรื่องแท็กซี่ตัวนี้มันยังมีแบบเราเป็นคนกำหนดต้นทางปลายทางอ่ะอันนี้คือ จากจากที่ดูในในช่องแดงมามันจะเป็นอย่างนั้น นะครับเราเรียกรถมาขึ้นปุ๊บมันก็จะวิ่งไปตามเส้นทางที่ที่เรากำหนดเช่นเราบอกว่าขึ้นจากตรงนี้ไปตรงนู้นนะรถเขาจะเลือกเส้นทางเขาเอง เขาจะเลือกเส้นทางเขาเองมันจะจัดการของมันเองเลยแล้วก็เรามีที่นั่ง เรามีหน้าที่นั่งก็คือนั่งไปแค่นั้นเอง ลักษณะขันธ์ห้าที่ทำงานน่ะที่มันเป็นเราตรงนี้ที่มันพูดมันคุยมันกระทำมันก็เหมือนไอ้ไอ้รถแท็กซี่ เอ ไอ ตัวนี้แหละ เราเข้าไปนั่งแล้วไม่ได้ทำอะไรมันก็ไปตามหน้าที่ของมัน นะไปตามหน้าที่ของมัน คราวนี้ตัวที่มันเป็นตัวตัวหัวใจสำคัญในการควบคุมการทำงานของของระบบอัตโนมัติเนี่ย สำหรับในในตัวของขันธ์ห้า สิ่งนั้นคือจิต นะครับสิ่งนั้นคือจิต จิตจิตก็เหมือนกระบวนระบบระบบ เอ ไอ ที่ประมวลผลการทำงานของของของรถแท็กซี่ แท็กซี่อัตโนมัติคันนั้นนะครับ แต่ถ้าเปรียบถึงขันธ์ห้าที่ที่นั่นที่ทุกคนน่ะที่เป็นเป็นตัวตนของทุกคนน่ะตรงนี้นะ มันนั่นก็คือจิต จิตมันทำทำหน้าที่ทำให้เกิดการขับเคลื่อนนะ นำนำอายตนะภายนอกเข้ามาปรุงแต่งในใจส่งออกกายวาจามันก็ทำเงี้ยไปตลอด ทำอยู่ตลอดเวลานะ นะ มันทำตลอดวันตลอดคืนน่ะที่มันมีเกิดดับเกิดดับมันทำงานตลอดเวลาเลยแม้แต่เราหลับมันก็ยังทำงาน นะ แม้แต่ตอนเราหลับมันก็ยังทำงาน โดยเฉพาะตอนที่เราฝันเราหลับแล้วเราฝันโน่นฝันนี่ นั่นแหละมันก็ยังทำงานของมันอยู่นะมันก็ยังทำงานมันอยู่ อันนี้ก็คือเรื่องจิตก็เลยก็เลยยกยกตัวอย่างเรื่อง เรื่องรถอัตโนมัติให้ฟังว่า ของเขาจะมีระบบประมวลผล ทำงานร่วมกับระบบศูนย์กลางเนี่ยศูนย์กลางคือมันมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักของรถนั่นน่ะ แล้วก็เขาส่งข้อมูลถึงกันแล้วรถก็จะวิ่งไปตามเส้นทางคำนวณเส้นทาง แล้วพอมันไปเจอรถข้างหน้าอยู่ระยะมันก็จะเริ่มเบาเบาลงไปเจอไฟแดงมันก็จอดอะไรอย่างเงี้ย แบบมันเป็นอัตโนมัติเลยอะไรพวกเนี้ย อืม เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เป็นการประมวลผลขันธ์ห้าที่มันทำงานทุกวันเนี่ยที่เนี่ยที่ที่มันพูดเนี่ย ได้ยินเสียงมันไหมเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเพราะจิต นะ เป็นตัวจิตเป็นตัว เป็นตัวเขาเรียกว่าปรุงแต่งอะ ปรุงแต่งแล้วส่งออกนะส่งออกทางทางวาจา เพราะฉะนั้น พระองค์ก็ตรัสเรื่องของโลกนี้โลกนี้ถูกรู้สึกจะมีเทวดาหรือเทวดาหรือใครถามนะว่า โลกนี้ถูกอะไรชักนำไปถูกอะไรลากจูงไปนะพระองค์ก็ตอบจิตจิตนั่นแหละเป็นสิ่งที่ชักจูงโลกไปนะ นะ ชักนำไปชักจูงไป คำว่าโลกเนี่ยถ้าเราอ่านเรื่องของ โลกานิโรธสูตรเราก็จะรู้ว่าโลกคืออะไร แล้วจิตนั่นแหละเป็นตัวชักนำโลกนั้นไป ผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะโสกวิวัฏทุกขโทมนัสปายาสะเนี่ยโลก เป็นไปตามหน้าจิต เป็นไปตามหน้าของจิต แล้วมันทำงานเป็นอัตโนมัติ แต่ด้วยความหลงนะเราเนี่ย เราเราที่เป็นเราจริงๆอ่ะ นะไม่ใช่ขันธ์ห้านี่นะเราที่เป็นเราจริงๆอ่ะ เราหลงและคิดว่าเราเราเป็นคนควบคุมเราเป็นคนพูดเราเป็นคนคิด อย่างเงี้ย อันนี้เป็นเป็นความหลง แต่ตัวที่มันทำเนี่ยไม่ไม่ใช่เราคือมันควบคุมด้วยแล้วมันก็ยังหลอกเราด้วยอีกส่วนส่วนหนึ่งมันหลอกเรา นะหลอกเราเหมือนหลอกเราว่าเราทำ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันก็ควบคุมการทำงานไปว่าเออต้องพูดต้องพูดต้องเดินต้องคิดต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ เนี่ยจิต จิตมันทำให้กระบวนการของขันธ์ห้าทำงานไป นะครับจิตทำให้กระบวนการขันธ์ห้าทำงานไป ทำไปตามหน้าของจิต นะครับ คราวนี้มันอยู่ที่ว่าจิตดีหรือจิตไม่ดีมาทำงานแต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกแล้วอะ ตลอดสังสารวัฏที่มันกำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เนี่ย จิตที่มีที่เป็นอกุศลน่ะมันมีกำลังมากกว่าเพราะเราทำแบบนี้มาเยอะ เราเพิ่งมารู้ธรรมะจริงๆกันก็เอาชาตินี้แหละชาติอื่นๆอาจจะรู้แหละแต่มันแบบ แบบผิวเผินมากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้จริงๆจังๆก็คงเป็นอริยะกันตั้งแต่ชาตินั้นไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คงไม่อยู่มาถึงชาตินี้อะไรเงี้ยคงคงปิดจบภายในเจ็ดเจ็ดชาติไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นน่ะแต่ก็ยัง ยังชาตินี้มายังมาตุยสัตว์ยังมาลักทรัพย์ยังมาทำโน่นทำนี่อยู่แสดงว่า เราแทบจะเจอคำสอนพระองค์แล้วก็ผิวเผินน่ะ นะ ไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยเพื่อเพื่อเพื่อการที่เราจะมาศรัทธาเพื่อที่จะมาเป็นอริยะเป็นอะไรนะ ไม่ได้มาอย่างลงมั่นเหมือนกับ ชาตินี้ซึ่งมีโอกาสมากโอกาสดีมาก เป็นเหตุปัจจัยที่ส่งมาดีมาก อืม นี่แหละก็คือ เป็นเรื่องราวของของเรื่องจิต อันนี้อันนี้ก็พูดพูดมุมของจิตให้ฟังมุมหนึ่งโดยที่ไม่ไม่ต้องลึกมากแต่พูดเป็น อ่าเป็น เหมือนอุปมาให้เห็น นะตามที่เป็นจริงว่า กระบวนการขันธ์ห้าทำงานไปตามหน้าจิต ก็คืออยู่ที่ว่าจิตดีหรือจิตไม่ดีจิตกุศลหรือจิตอกุศล ที่ที่เข้ามากระทำเหมือนที่พูดเมื่อคืนน่ะ จิตตัวไหนที่เข้าเข้าไปยึดมโนนครได้นะสามารถกระทำกระทำในใจได้ มันก็เป็นไปตามหน้าจิตนั้นนะถ้าจิตที่เป็นกุศล กายวาจาก็เป็นกุศล นะถ้าจิตอกุศลเข้าไปยึดครองเข้าไปกระทำในใจ กายวาจามันก็เป็นอกุศล เนี่ยก็เป็นที่มาที่พอจิต ไปกระทำในใจแล้วจิตที่เป็นอกุศลไปกระทำในใจเนี่ยกายวาจาเป็นอกุศลคืออะไร นะ ก็คือ ตัวของกายทุจริต วจีทุจริตและขณะในมโนนั้นก็เป็นมโนทุจริต แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดจิตที่เป็นกุศลนะ เข้าไปกระทำในใจได้ นะ กายก็เป็นสุจริตวจีก็เป็นสุจริต นะมโนก็เป็นสุจริต นะอันนี้ก็เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์เห็นไหมว่ามันมันคือหัวเลี้ยวหัวต่อที่แบบเป็นทางแยกเลยระหว่างว่าจะไป จะไปทางไหนนะ จะจะเดินไปทางไหนทางที่เป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะที่มันแบบ เป็นป่าไร้ใบอ่ะกับป่ามีใบอย่างเงี้ย <laughs> เป็นทางเดินแยกไปสู่ที่ทุรกันดารที่มันเป็น เขาเรียกอะไรหลุมฐานเพลิงอะไรอย่างเงี้ย อืมอีกที่หนึ่งเป็นสระโบกขรณีมี ต้นไม้ร่มรื่นอย่างเงี้ย เพราะนั้นมันก็อยู่ที่จิต แต่ถามว่าเราควบคุมนะถ้าทุกคนคุมได้ทุกคนเดินไปสระโบกขรณีไปที่ต้นไม้ร่มรื่นหมดละ แต่ทำไมเห็นไหมว่าทำไมพระองค์ถึงตรัสว่า มนุษย์ที่ตุยแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย นะ ส่วนใหญ่ไปไหนส่วนใหญ่ไป นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ก็เพราะอำนาจจิตเพราะนั้นให้รู้เลยว่า สัตว์นะสัตว์ในสังสารวัฏเนี่ย จิตที่ออกมากระทำ มากกว่าก็คือจิตฝั่งอกุศล จะมีคนอยู่ส่วนน้อยที่จิตฝั่งกุศลมีกำลังและสามารถที่จะออกมากระทำได้ซึ่งบอกแล้วเราเราควบคุมไม่ได้บังคับบัญชาไม่ได้ แต่เราฝึกได้ นะครับเราฝึกจิต หรือกระทำจิตภาวนา นะ มีอะไรบ้างจิตภาวนาการกระทำเนี่ย ก็เดินจงกรมนั่งสมาธิการฟังธรรม นะ การสาธยายธรรมการคิดติดตึกในธรรม นะการพิจารณาอสุภะนะการเจริญเมตตา การจาคะละความตนีนะ การ การเจริญอนิจจสัญญา จริงๆจริงๆเนี่ยแหละเป็นเป็นฝั่งที่เป็นจิตที่เป็นฝั่งกุศลหมดเลย กระทำพวกนี้ แล้วฝั่งอะไรเป็นอกุศลล่ะเยอะแยะมากเลยก็คือตรงข้ามพวกนี้ นะถ้าเจริญเมตตาแสดงว่าอะไรตรงข้ามพยาบาทถ้าจิตมีพยาบาทจิตมีปฏิฆะเนี่ย ฝั่งอกุศล นะฝั่งอกุศลจิตฝั่งอกุศลความตนีทีเหนียวเห็นไหม เนี่ยความโลภ ความอะไร ความกำหนัดยินดีเนี่ยความราคะเนี่ย เราเห็นรูปสวยเสียงไพเราะกลิ่นหอมรสอร่อยพวกนี้เห็นไหม เนี่ยเป็นฝั่งอกุศลเพราะนั้นพระองค์ชี้รวบไปที่กามพยาบาทเบียดเบียน เนี่ยอกุศลสามตัวเนี่ยเนี่ยฝั่งฝั่งอกุศล หรือตัวของ กองอกุศลาสีที่แท้จริงนะก็คืออะไรนิวรณ์ห้า กามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกกุจจะวิจิกิจฉา อันนี้คือกองอกุศลกองอกุศลที่แท้จริง พวกนี้มันก็เกิดมาจากจิตไหนจิต จิตที่เป็นอกุศล ก็จะมีอกุศลมูลสามอะตัวตัวจิตใหญ่นะตัวจิตใหญ่ที่เป็นตัวหลักเรียกว่าเรียกว่าอกุศลมูลมีสามตัวก็คือราคะโทสะโมหะ การ การประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อละ อกุศลมูลสามเนี่ย ให้จิตมันสิ้นสิ้นพวกนี้ออกไปนะสิ้นราคะโทสะโมหะเนี่ย พอสิ้นไปปุ๊บเนี่ยก็จบกิจนะจบกิจ แต่ตอนเนี้ยไอ้สามตัวเนี้ยโอ้โหกำลังมาก แล้วก็มีมีอนุสัยความเคยชินมาก เจอผัสสะนู่นผัสสะนี่มันก็ออกมาเอาละออกมากระทำเจอผัสสะที่พอใจก็ราคะเจอผัสสะไม่พอใจก็ปฏิฆะ เพราะนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่เราจะหลุดไปจากสังสารวัฏได้ มันก็เป็นเรื่องของจิต เป็นเป็นเรื่องของจิต พอสามารถที่จะละสิ้นราคะโทสะโมหะแล้วจิตนั้นก็เป็นเป็นเหมือนภาชนะที่มัน มันว่างเปล่าอะ ว่างเปล่าที่เราล้างอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยขูดเกาขูดเกาพวกกิเลสออกไปหมดแล้ว จิตก็เหมือน จะใช้คำว่าประภัสสรอย่างเงี้ยประภัสสร ครั้งแรกมันก็ประภัสสรอยู่มันก็เป็นภาชนะใสๆเปล่าๆแล้วก็ ผมก็บอกว่ามัน จิตเนี่ยจิตแต่ก่อนจิตมันประภัสสรนะแต่ว่าพวกอุปกิเลสเนี่ยมันเป็นอาคันตุกะคือผู้มาเยือนนะจรมาแม้จรมาแล้วก็ไม่ยอมไปนะ มาอยู่อาศัยเห็นเห็นว่าอยู่ได้แล้วก็อยู่ยาวเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นตัวของพวกกิเลสทั้งหลายเนี่ยความเศร้าหมอง พอเข้ามาอยู่แล้วก็อยู่ยาวเนี่ย เราต้องโหต้อง ต้องต้องเพียรเผาต้องใช้ปัญญาเจาะแทงกว่าจะกว่าจะออกไปได้แต่ละอย่างแต่ละอันใช้เวลาพอสมควร เนี่ยก็คือเรื่องจิตนะพูดพูดพูดในมุมจิตให้เห็นให้ให้เห็นมุมจิตในส่วนนี้ เราก็น่าจะเห็นภาพภาพมากขึ้นว่าจิตมันคืออะไร และมันทำงานกับขันธ์ห้ายังไงอย่างเงี้ย ก็ก็ก็น่าจะเห็นได้ได้เห็นภาพเพราะเราบอกบอกแล้วว่าเรื่องจิตมีเยอะมาก นะ ก็ประมาณ สี่พัน สี่พัน กับยี่สิบพระสูตรอ่ะใครใครมีเวลาว่างก็สามารถไปอ่านได้พิมพ์คำว่าจิตนะพิมพ์คำว่าจิตในอิติปิฎกะเลยแล้วก็ เอาเฉพาะในสุตตันตปิฎกกับตัววินัยปิฎกก็ได้ สี่พัน ถ้าจำไม่ผิด สี่พันยี่สิบ พระสูตร อืมส่วนตัวพี่ก็บอกไปแล้วใช้เวลาอ่านประมาณปีครึ่งอ่ะเฉพาะเรื่องจิตอย่างเดียวปีครึ่ง นะก็ค่อนข้างเยอะมากนะค่อนข้างเยอะมาก แต่แต่ถือว่าคุ้มค่าที่ได้เข้าไปอ่านเข้าไปศึกษาเข้าไปทำความเข้าใจทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นทำให้เราเห็นว่าสภาพต่างๆที่มันเป็นไปมันทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ก็เพราะอำนาจของจิต อย่างที่พระสูตรที่ยกขึ้นมาน่ะ เทวดาถามว่าอะไรชัก โลกเนี้ยถูกอะไรชักนำไปถูกอะไรลากจูงไปพระองค์ก็บอกจิตจิตนั่นแหละชักนำโลกไปลากจูงโลกไป ให้เราเป็นไปตามต่างๆนานามีอาการโน้นอาการเนี้ย นะถ้ามีอาการดีก็จิตดีจิตกุศลถ้ามีอาการไม่ดีก็จิตอกุศล แค่นั้นเองจริงหลักๆและประมาณอย่างนี้ เพราะนั้นหน้าที่เราก็คืออะไรหน้าที่เราเราต้องมากระทำกระทำจิตที่เป็นกุศลให้มันเจริญขึ้น นะให้มันเจริญขึ้นมาเพื่อที่จะได้ไปสู้นะ ไปสู้กับตัวอกุศล เพราะอกุศลเนี่ยมันมีมันมีกำลังมากมันเราสั่งสมมานานละ ควรจะควรจะเบาลงได้ละนะถ้าอยากจะหลุดไปจากวัฏฏะเนี่ยนะวัฏฏะที่หาที่กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เนี่ย เราต้องเริ่มมากระทำความความเป็นกุศลมากขึ้นละความเป็นอกุศลคือลดให้น้อยลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ใครที่หักดิบได้คือสามารถ นั่นได้แสดงว่าอินทรีย์แก่กล้านะถ้าอินทรีย์ไม่แก่กล้าค่อยๆมาทำตามลำดับ นะค่อยๆมาเริ่มจากคบสัตบุรุษนะฟังพระสัทธรรมเกิดศรัทธาโยนิโส แล้วก็เดินมรรคอย่างเงี้ย องค์มรรคเกิดตรงนี้อย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้ศีลบริบูรณ์ขึ้นมา ศีลก็ไล่ศีลก็จะไปอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญาปัญญาจะอบรมจิต จิตก็จะหลุดพ้นจากอาสวะเพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่นก็จะเป็นไปตามสเต็ปของการศึกษาตามลำดับ นะการศึกษาไปตามลำดับนะก็ทำไปตามลำดับแล้วก็ปฏิปทาคือ ทางดำเนินหรือการประพฤติปฏิบัติไปตามลำดับ